Your body rocking, keep me up all night. One in a million, my lucky strike. Got me so high and then she dropped me. But she got me, she got me, she got me, yeah. Took me inside and then she rocked me. She keep me up all night. This is what it sounds like.
มีป่า
เดี๋ยวเก็บตังค์ไปซื้อ skin เอลสูด้วยดีกว่า
ไม่มีป่า ลุงไม่มีป่า
เนาะพี่มาต้องป่าแล้วแหละ
Kill everyone.
เอาแล้วมึงเอารองเท้าไปจริงดิ
เฮ้ย ของจริง นี่ไง หนุ่มโมปลอมชื่อมาเล่น
เอาหนูโมหนูโมไอ้ร้านขึ้นไอแพดไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
เห็นไหมเขา
ลุงไม่เห็นเรื่อง
เขาแอบไป
แต่สักพักก็ไม่ขึ้นก็เลยรู้เลยว่าเล่นไม่ได้ คือเกมมันก็ไม่ได้แดกสเปคมากนะทำไมเครื่องกูเล่นไม่ได้
เสื้อส้มงานดีอ่ะฮะ มีใครใส่เสื้อส้มป่ะวะ
ไม่รู้นะผมใส่
Death, you never see it coming.
ขนสัตว์
อืมมีลิเลน่าส้มสุด
อ๋ออาจจะเป็นรูปโปรไฟล์ก็ได้โปรไฟล์ตอนเมื่อกี้เปล่า
คนที่เป็นผู้หญิงอะนะ
เออ
I am a shadow.
ลุงลุงฝั่งดูหน่อย
กูไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นแหละถ้าไม่ได้ยินเสียงจริงๆอ่ะ เอาเมทสองนี่หว่าเพิ่งสังเกต
อย่านะ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็เสียงเหมือนผู้ชายนะ ตอนแรกหนูโมมา ตอนแรกนึกว่าเป็นเด็กไง เป็นเด็กผู้ชาย เด็กแบบอายุประมาณปสี่ห้าหก
ก็ โมชอบพูดครับนี่หว่า
เออ
Just one night,
พอพอวันแรก
น้อง
I can't live like this.
มานึกว่า ผู้ชายพอวันสองเข้ามา
น้อง
เออผู้หญิงแน่
กูต้องฝากวาดไว้เพื่อความปลอดภัยของชีวิตกูและคิวก็อต
เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินนะครับท่านผู้ชม
เสียทีเสีย สองร้อยนะเว้ย
My blade cuts deep.
เอายืนนิ่งๆไว้ยืนนิ่งๆไว้
My blade quivers.
กูยิงมันไม่ตายหรอกเพราะแม่งเออใช่ถึงจะยิงมันไม่ตายแต่มันก็เปลืองมานา
Death, you never see it coming.
นั่นไง พ่อมาแล้ว
แก๊สอยู่ไหนวะ แก๊สมาดึงกูแน่เลย เฮ้ยแอบก่อนแอบแอบ
อะไรอะไรสัตว์อะไร
แม่มาแล้วจ้า
เป้ามันก็จะใสๆหน่อยครับ
ฮะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเฮ้ยกูก็แหวะ กูตีตั้งนาน
ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ได้ยิงไปนัดหนึ่ง
ไอ้ฝ่าแม่งแก๊สยืนนิ่ง
ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นผมยิงไปโอ
ฮัลโหล
ไว้เจ็ดสิบ
แก๊สอยู่ไหมเอ่ย
Hush now.
An enemy has been
แกอยู่ไหมเอ่ย
แล้วแก๊สก็ดี
defeated.
แล้วแก๊สก็แตกไปที่เรียบร้อย
แล้วทุกคนก็ล้าผมทุกตัวเลยครับผมแอดติดกับ ตัวเลย
It's over. Time to die.
ไม่เป็นไรครับผมมัน support อยู่แล้วผมไม่เน้นฆ่าครับเน้นเน้นช่วยเพื่อน
เดี๋ยวหวาดที่กูปักไว้ อันหนึ่งตรงนี้ไปไหน
My blade quivers.
เออมันกล้าเหยียบ
ฆ่ามึงนะมึงนะมึงมึงนะมึง ของรักของหวง
ออกมาวิ่ง ข้างล่างมีใครบ้างมีแก๊สกับ
พี่ผิดพี่ตาย โอ้ตาย
An enemy has been defeated.
เอา ได้อยู่
An ally has been
มาจ้าว่ะ
ไม่เป็นไร
defeated.
My blade cuts.
ไม่เมื่อกี้คือเล็งเฉียงไปหน่อยเมื่อกี้เรายิงไม่โดน
I am.
Your team has destroyed a tower.
โอเคแตกป้อม
You have defeated an enemy.
เอ้ยถอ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 ย
Retreat!
ลุงได้ป้อมมันนะ
กูก็ลืมว่ากูก็แครี่กูก็เลยฟาร์ม
Please.
กูไม่ตายหรอกเสี่ยวเซียนฮัลโหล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  it me
กำลังไปช่วยสวนได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยติดติดติด ตามตามมาทำไมตายนะ
Ultimate.
บนบนบนลูกบนลุงบนลุงบน
กำลังไปกำลังไปใจเย็นสิ
Death, you never see it
ลุงบอกมีสอง
ไม่แตกหรอก
coming.
ขาด้วย
มึงกล้าตีป้อมแตกกูกราบเลย
ไม่ไบโอแม่งก็เอาแต่มังกรว่ะ แม่กำ
โอ้ยมันไม่ดีไงให้มันเอาแต่มังกรไม่ต้องไปแก๊งอยู่แต่บนเนี่ย
ก็ดีแล้วจะได้ไม่แตก
I am shadow.
ง่าย
มันจะได้ เล่นโง่ๆ
skin ก็ดีนะ skin ก็ดูแพงยิงไม่แรงได้ไง
Acquired.
อ้าวเฮ้ย
นั่นไง
นั่นไงมันเอาจนได้อ่ะ
เรียนนะกูไม่น่ารอด
Shut down.
โอ้โหโดดใส่ใครวะเนี่ย
ยิงอยู่ ยิงอยู่ใจเย็น ใจเย็นนะทุกคน
เดี๋ยว
กะไม่ถูกเลยว่ามันจะวิ่งไปไหน
It's over.
ต้องอ่านการเคลื่อนไหวให้ถูกนะครับลุง
Time to die.
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวจะโดน เดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อย แม่ชอบพูดคำนี้
เรียนนะกูแค้น
เออเคลื่อนที่เอาเป็นรองเท้าลด cooldown แล้วกัน
อืม
Your team has
เพราะว่าทีมนู้นไม่
แตก
destroyed a tower.
ค่อยมีซีซีเท่าไหร่หรือมีวะไบโออยู่นี่
เอาเจ้าของเกมนี้นี่คิวก็อตกูลอยป้อมว่ะ
An enemy has been
แต่
หลัก
defeated.
หลักทีม
ลงไปช่วยล่างก่อน
My blade cuts deep.
มันอยู่กับใครวะการ์ด
ครับหลังนี้ก็
เอาการ์ดดูดใครอ่ะ
ทีมโน้นเขาพิมพ์อะไรก็ไม่รู้นะครับเถียงกันไปเถียงกันมาดูแล้วก็ ฮาดีครับ
An enemy has been defeated.
วิ่งรอแป๊บ มันกลับบ้านเลยวะ
กลับเลยกลับเลย
My blade quivers.
Your team has destroyed a tower.
Just one night?
เดี๋ยวเขารอ
I can't work like this.
จะทำอะไรแฟนเรา หลัวไม่เอาอาจจะพิมพ์ผัวก็ได้นะ
เมื่อกี้กูว่าแล้วมีคนเข้าหลัง
เขาไม่สำคัญเลยนี่เอ้ยดราม่าเลย
I am a shadow.
สมหน้ามึง
ดราม่าเลยกูทำคลิปได้แล้ว
ไม่ใช่เมียกูกูไม่สน อัดตอนนี้ยังทันนะครับ
อัดแล้วอัดอัดตั้งแต่เริ่มเลย
กูเล็งไม่ถูกเจ้ายืนนิ่งๆกันได้ไหม
เปล่าแฟนเก่าอุ้ยดรา
เออนั่นแหละยืนนิ่งๆแบบนั้นแหละ
You never see it coming.
ม่า อุ้ยมีดราม่าว่ะ
แม่งเห็นเส้นกูแล้วไม่มีใครกล้าเข้าเลย
ลุงลุงก็หันหันหลังจะหันหลังกลับมาก่อนแล้วค่อยหันกลับไปยิง
โอ้ย
เกือบโทษโทษโทษตามไม่ทัน
เดี๋ยวไว้ทำไม
สวยขนาดนี้ยิงได้ไงเฮ้ยอีสไนเฮ้ย
ไม่รู้ ช่างมึงดิไอ้สัตว์ช่างมึงเรื่องกู
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้อง
ลูกัสมึงใจเย็นเฮ้ยกูเข้าไม่ได้กัน
เออ
Enemy ultimate.
อย่ารีบจังเลย กูกลับมาแล้วเจอกัน เขาจ้างผมผมมาเขาจ้างผมมาผมไม่เกี่ยว
ไม่ยิงแล้วให้กูทำเหี้ยอะไรล่ะ ยืนนิ่งๆให้พวกมึงฆ่าไง
I am a shadow.
ผมว่าคนจ้าง <laughs> ไม่ไม่ไม่ผมตัวผมมันไม่เปลืองเออเอาก็ดีนะเอามารีคูลดาวน์
ลุงเอาป้าฟ้ามาลุง
skill สอง
มามามา
My blade cuts deep.
มันไปในร่างกัน
น้ำเลย
My blade quivers.
เออได้ข่าวว่าคนสวยอยู่บอก โอ้
Death, you never see it coming.
เล็งคนสวยเล็งคนสวย <laughs> เมื่อกี้เกือบตายไงเลือดหมดหลอดเลยเมื่อกี้โดนไปนัดเดียว มันเหลือครึ่งหนึ่งไง เขาจ้างผมมาผมไม่เกี่ยว
Just one night? I can't work like this. Hush now.
มันมี buff ฟ้าและ skill สองดีโคตรไว
เดี๋ยวผมเอาฝั่งนู้นได้ ของบ้านมัน skill รีไวอยู่แล้ว เออดักแก๊ส นี่แหละงอน <laughs> ไม่ดราม่าวันดราม่า
ผู้ชายเสื้อส้มคือ
ผัวฉัน
หลิว
มันจะอ่านว่าผัว ไม่ใช่มันก็หลิวหลัว
ตัว
Time to die.
มันจะอ่านว่าไงว่าหลัว หอหีบรอลิงแม่อากาศบอแหวนหลัว
จะไปรู้
หลังหลัว
กูรู้มันอยู่ในป่ากันกูล้าคลิปด้วยเอาดิ
เฮ้ยคนเอาแล้วมึงมาหาผมแล้วมึงมาหาผมแล้ว เดี๋ยวผมไปกันล่าง ให้
My blade cuts deep.
อุ้ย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 
ไปไปช่วยบนก่อนช่วยบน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 
อุ้ยบนตีบนตี
ไอ้เคียบนบอกต่อหมด
An ally has been defeated.
เฮ้ยกูใส่แก๊สเฉยเลย
Shut down. Double kill.
ต่อหมดสองตัวต่อหมดต่อหมด
You have defeated an enemy.
ผมผม ผม
You never see it coming.
ไหวไหวไหวตัวนี้ไม่สู้ตัวนี้ไม่สู้ตัวนี้ไม่สู้
นี่ผมอยู่กลัวอะไร
กูเตะไง
ป้อมละ
กินเลยกินเลยกินเลยกลาง
ตายไปศพหนึ่งเลยไม่ได้ศูนย์ศูนย์เจ็ดเลยโหอด เลยไม่ตายเถอะ
Your team has destroyed a tower.
กันล่าง
มาเรียก
I am the shadow.
ให้ไปกันล่างให้
บัฟดีกว่า
ฟ้าหมดยังลุงน่าจะหมดแล้วแหละ
ไม่ตายเถอะ หมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวผมไปเอาที่บ้านเดี๋ยวไปเติมของก่อน
เดี๋ยวเติมของอ่ะ แกซื้อถุงยางรอแล้วอะไรวะ
แก๊กแก๊กมันบอกแก๊ก
I can't work like this.
ก็เหลือแทงเอาข้างหลังอุ้ยใครวะ
Blade acquired. It's over. Time to die. I wait for you.
An enemy has been defeated.
แต่
ลุงก็เอา
ยิงธรรมดาก็เหลือ
เกมนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งพิมพ์กันทั้งเกมเลยเนี่ย
ผมก็ว่างั้นนะครับ มันเป็น skill สองกู cooldown ไว้มี buff ฟ้า
อุ้ยพิมพ์มาแล้ว
โอ้โห ครึ่งหลอด
You never see it coming.
ตีป้อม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 โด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 เออเลือดเจ็บเจ็บ
Your team has
ไม่ตาย
ตีป้อมให้ละ
destroyed a tower.
ไม่ตายไม่ตาย ไม่ตาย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 
ออกมานอกป้อมกันหน่อยฮัลโหล กูอะไรจะกลัวกูขนาดนั้น
โอ้โหดูลุงยิงลูก ตอนลุงตายตอนไหนวะ
ก็ตายตอนมากาก้ามาเอาลุงอะ
My blade cuts deep.
ตอนต้น เกมอะ ลุงให้ก่อนเฉยๆลุงอ่อนให้
เรามังกรมังกรโดนแล้ว พี่ก๊อตแดกไข่ไปแล้ว นี่ผมเดินโดยไม่มีบัฟเลยนะ
บัฟฟ้าก็หมดไป
ขโมย มันคือการขโมยครับ ลุงไม่กดผมครับ สามสองหนึ่งไปแล้วตามตาม
Ultimate.
เอาแม่งยืนให้ดีเลย
โอ้โหมันคงจะหนีไหนหรอก
อันติมันหนีได้อยู่ถ้ามันหนีอ่ะ
อันติมันไม่มีลุงมันเพิ่งใช้ไป
อันติมันคูลดาวสิบกว่าวิเอง
เอาละ
เออ
ไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้เท่าไหร่
ยิง เอาไว้
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
Your team has destroyed a tower.
Over. Time to die.
เรียกมาทำไมครับ
เรียกมาอย่างนี้เรียกมาเรียกมา
Onslaught.
My dragon.
ไม่เข้าแล้ว
อย่าเข้าอย่าเข้า
ดูจากทรงแล้วน่าจะเอากันอยู่ ดูจากทรงแล้วน่าจะไหว
โอ้ยใครเลื่อนรถไปแล้วนะ
ไม่รู้น่าจะค้างมั้งไม่เห็น
กลางหรือเตียวเตี้ยงเมื่อกี้เห็นอยู่สองตัว
ไม่ได้เปิด
Death, you never see it coming.
ไม่รู้ยิงยิงชิวเลยเกมเนี่ยไอ้เหี้ย
ทีมดีครับทีมดี แทงแทงไม่ต้องครับ
นี่ก็พิมพ์กันอยู่นั่นแหละขยันเนาะเรามีฟ้าครับเราไม่กลัว skill cooldown ไว้อยู่แล้วใครโดนดึงไปวะนะ
โปรแกรมออฟจะเพิ่งมาเด้งตอนนี้นะเว้ยเฮ้ย
My blade cuts deep.
เป็นไร
นะเมาส์มันมีรูปวงกลมขึ้น
I work for you.
You have defeated an enemy.
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เลย
You have been defeated.
เดี๋ยวต้องไปปรับ โอ บี เอส ให้มันให้กิน ซี พี ยู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะ
ซี พี ยู รับไม่ทันนะ อยู่ก็ตามยันบ้านนะครับ อยู่ก็แตก
An ally has been defeated.
โอเคนะ
รู้แล้วครับว่าเขาแต่งนี่ก็ยิงแรงจัง
เอายืนเฉยเอายืนเฉยเอายืนเฉย
นี่ก็ยิงแรงจังเอาแลกกันดิกูตายแล้วมึงต้องทำกูก็ได้เอาโดนสปาคีไล่ตีเอาโดนสปาคีไล่ตีเอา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 
โอ้แตกอะแตกแตกแตกอะ
เอาเอาเรียบร้อยเอายังไงมีดูดเลือดหรอวะทำไมอันนั้นไม่นี่หว่า
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีน่าจะรู้น่าจะรู้
เหี้ย
What are my orders?
เกิดมาสปาคีตีตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นแบบไอ้นี่หรอกมึงไปเถอะอิชนีหนังเหี่ยว เอ้านี่ไงลุง
แม่
มันไม่กล้าตีบ้านแตกนี่ไง
เอาไม่หมายถึงต้นเกมอันนั้นไม่หมายถึงต้นเกมไม่หมายถึงท้ายเกม
Your tower has been destroyed.
กลับบ้านไปยังวะกลับบ้านไปยัง
ลุงแตกเลยเลยจริงๆลุงทีเดียวลุงแห้งเลย
I am blade.
เอาแก๊สเออปล่อยแล้วมันไม่กล้ามาเนี่ย
Enemy bloodbath.
ลุงมาแล้วลุงมาแล้ว
ไม่ไม่ตาย
You have been
ถอยถอย
กด skill หนึ่ง
defeated.
อย่าเจ็บ
ก่อนทันเด้อโอ้ยโคตรเอากูล้วงไวโอตัวแรกเลยใครรู้นะ
เอ้า
Executed.
เอ้า
เอ้า
แก๊ส
กากโดนซุปเปอร์คีปตีตาย
แก๊สกู ไม่นะ
หมดแล้วหมดการอนาคต
ไม่นะ
You have defeated an enemy.
เอ้า เกิดอะไรขึ้น
พอดีว่ามือผมไวเป็นนิดนึง
My blade quivers.
ตีบ้านแล้วก็ไม่สนละ
An enemy has been
<coughs> เป็นไงได้คลิปไหม
Win!
ได้ได้ข้อหา
เออคลิปน่าจะยาวนะครับผมว่า
<laughs> ไม่ตัดเลยดีกว่ามั้งเนี่ย โอ้โหยี่สิบกว่านาที render เป็นชั่วโมงอะมึง
แม่งเมื่อกี้เลือดมันลดไปแค่ข้อเดียวเองมั้งนัดเดียวหลับเลย
เดี๋ยวต้องหาเสียงสไนก่อน
นัดเดียวได้กลับบอก
หาเสียงสไนก่อน เสียงซูมแล้วก็ ตูมเพชร
เอาก็อันนั้นไงเสียงไอ้
Already the show goes on all night till the morning we dream so long. Anybody ever wonder when they would see?